นโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนนะครับกำลังเคลื่อนผ่านหน้าประธานในพิธีนะครับ
สวยมากเลยนะครับคุณเต้ย
ใช่ครับ นานๆทีเราจะได้เห็นเด็กๆของเราแต่งสวยๆงดงาม บรรยากาศเป็นใจด้วยนะครับวันนี้
โอ้ มีเมฆมาช่วยครับหลังจากฟ้าโปร่งไปหลายวันนะ
ใช่ครับ
อ๋อให้เมฆไว้อยู่ตรงนั้นนะครับ
วันนี้เราโทรนัดหมายครับนัดหมายพระอาทิตย์ว่าส่องแสงเบาๆหน่อย
<laughs> ครับ ใจเย็นๆนะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเมฆเยอะอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าช่วงบ่ายเราฝนจะตกไหมถ้าเมฆเยอะอย่างนี้นะครับ
ครับ อะไรเกิดขึ้นได้ครับชายทะเลครับ
ใช่
มาแล้วครับขบวนคณะกรรมการนักเรียนนะนำโดยป้ายโรงเรียนครับผม
ใช่ ครับป้ายโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนครับ ผู้เชิญป้ายนี่มาในธีมเจ้าหญิงนะครับใส่ชุดสวยงามมากนะครับ
ครับ เป็นชุดสากลนะครับ
ใช่ครับ นี่จำไว้ได้จริงๆนะครับว่านี่คือลูกศิษย์ของเราเองนะครับ
ครับผมเข้าเวทีประกวดได้สบายเลยนะครับคุณเต้ย
จริงครับ จริงๆแล้วนักเรียนโรงเรียนเราก็ ขึ้นเวทีประกวดแล้ว1คนนะครับที่ไปประกวดระดับนานาชาตินะครับ
ครับ ใช่ครับ สุดยอดเลยครับสำหรับ คนเชิญถ้วยเกียรติยศนะฮะนี่ครับ
ใช่ครับ ยิ้มลูกไม่เป็นไรเนาะ ฟาดเคราะห์ไปนิดหน่อยเครื่องบินชนนะครับ
โอ้นี่หาโอกาสได้น้อยครั้งนะฮะที่
ใช่ครับ
จะเกิดอุบัติเหตุลักษณะนี้ครับแต่ก็ สุดยอดนะโอ้โหซ้อมดีมากครับกรรมการเรียนเข้มแข็งมากครับปีนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับขบวนคณะกรรมการเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ
สปิริตครับ ใช่ ครับ
นี่ครับและสีต่อไปครับคุณเต้ย
ครับสีต่อไปครับสีชมพูนะครับมาในทีมภาคเหนือครับ
ปอยส่างลองเอ่ยเคยเกิดเมื่อนานมา บรรพชาสามเณรแต่เห็นแย้งยามยุทธทุกทาตรีขัดขวางร้างลางานมงคลจนบุรีรังรองฉลอง200 ปีประเพณีฟื้นฟูเชิดชูชาวไทยใหญ่จับใคร่ชมความงามความวิจิตรการคนร่วมงานท่วมท้นขอแห่สั่งลองล้นลูกแก้วหองขวัญกันเอ่ย สีจุมออนมาในนามอุตราวิจิตรในธีมป้อยสั่งลองเจ้าซึ่งป่าเวณีนี้นะเจ้าอย่างที่ได้อู้จะอันว่าเกิดจากเงี้ยวหรือชาวไตใหญ่และเป็นงานปอยพระน้อยเจ้าจะอันจึงจำลองงานปอยสั่งลองที่มีจ้องบ่อสร้างที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจากการเพ้นลวดลายและมีความเป็นไทยที่เพิ่มเสน่ห์เจ้าและยังมีวีหรือปัดพื้นเมืองที่พระน้อยจะติ้วมาแห่สั่งลองเจ้า รวมถึงมีตุงล้านนาตุงทรายตุงจ้อน้อยในการจัดขบวนแห่ เพื่อปูจาและทานพิธีทางศาสนา และยังทำให้งามแต่งามว่าด้วยเจ้า และยังมีโกมไฟเพื่อแสดงถึงการให้แจ้งห้าม และทานเป็นพุทธบูชาในป่าเวณีสำคัญทางพุทธศาสนาด้วยเจ้า
ก็จบลงแล้วครับสำหรับการบรรยาย ของอุตราวิจิตรนะครับ
ฮัลโหลนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยจ้องคืออะไรจ้องคือร่มนะครับ
ครับโอ้
ส่วน V ก็คือพัดนั่นเองนะครับ
แล้วสีต่อไปครับเป็นสีม่วงครับเมื่อกี้จากเหนือ
ไปอีส